ผมได้เข้าไปเล่น map Roblox ที่ต้องเอาชีวิตรอดจากความท้าทายที่แสนอันตราย ได้รับแรงบันดาลใจจาก Squid Game มาดูกันว่าผมจะเป็นผู้ที่ยืนหยัดเป็นคนสุดท้าย และได้รับเงินรางวัลทั้งหมดไปได้หรือไม่
อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
emote ร่วมกัน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
เฮ้ย มาจอยกั้นดิอุ้ยอุ้ย
ย เหี้ยพาทัวร์พาทัวร์อุ้ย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 
เวียนหัวเวียน
โคตรเยอะอะ
ไอ emote ลิงนี่ว่ะ
โอ้
emote ลิงอ่ะ
เนี่ยกูเคยเห็นมันเต้นอย่างงี้ใช่ปะแล้วกูกดผลักอะแม่งกระเด็นเป็นฝูงอะ
โอ้ยกูเวียนหัวกูเวียนหัว
โอ้เวียนหัวอะไรเงี้ย
กูมองไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไม่ค่อยดีเลยว่ะ
เฮ้ย
โอ้ยจะอ้วกจะอ้วก ซึ่งเราก็จะได้เจอกับ Front Man ที่เดินออกมาพร้อมกับพูดว่ายินดีต้อนรับผู้เล่น ตอนนี้ชีวิตของพวกคุณเป็นของเกมนี้แล้ว มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นที่จะรอดไปพร้อมเงินรางวัลทั้งหมดได้ ทุกๆการตัดสินใจของคุณมันมีราคาที่ต้องจ่าย ถ้าคุณพลาดหนึ่งก้าวคุณอาจจะไม่กลับมาอีกเลย ผู้คุมเกมจะส่งเราไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันชื่อว่าอะไรผมก็ไม่รู้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการแข่งขันเกมในรอบแรก เกมแรกที่เราจะได้เจอคือเกม Red Light Green Light หรือเกมที่ทุกคนรู้จักในชื่อของโกโกวากินิซึนิดากติกามันก็ง่ายๆเพื่อชนะเกมนี้ให้เคลื่อนไหวเมื่อคุณได้ยินคำว่า Green Light ห้ามเคลื่อนไหวเมื่อคุณได้ยินคำว่า Red Light แค่นั้นอ่ะ ผมว่าผมพร้อมแล้วนะสำหรับการที่โอ๊ยมันเอาทรายมาปาใส่หัวผมทำไมเนี่ยไอ้สิ่งนี้คือสิ่งสำคัญที่คุณสามารถเอาไปป่วนชาวบ้านได้เลย
อ่ะชิบหายแล้วกูปาไปแล้ว
ปาใส่ไก่
อ้าวปากูไปแล้วไอ้โฟ
ไปเลยอุ้ย
เล่นไร
เร็วจังอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อ ไอ้ที่นี่อะไรอ่ะเอาเอาเอา
เอาเอาเอา
เฮ้ยมันปาอะไรใส่กู
เอาเอาเอา
เอาเอา
เฮ้ย เอาไปดูชี้
แล้วมันเอออะไรอ่ะ
กูกลัวว่ะไอ้เหี้ยกูแม่งโชว์วุ้มอ่ะ
นั่นวิ่งไปดิ
งึบ
เอาดิดิเฮ้ยเฮียเฮ้ย
ผมเหลืองอะ
อุ้ย
อ่ะ
โห
อ่า
โอ้
เอาแล้ว
เอาเอา
red light ทันที
โดนหลอกโดนหลอกโดนหลอก
กูเป๋เลย
มึง
อ่ะ
ไอ้กาย
โอ้โห
โดนไอ้กายโดน
กูโดนอะไรเหี้ย
ในวินาทีที่ผมกำลังแย่กลับมีฮีโร่ที่มาช่วยผม ผมรู้สึกซึ้งใจมากเลยจริงๆ
เอ้ยนายขอบใจมากเลยเว้ย
คนช่วยกู
โอ้โห
อุ้ยไอ้สัตว์เด้ย
กูรอด
โอ้โหว่าตาย
มีเพื่อนพากูแบกมา
ใช่เหรอไม่ใช่คนดีเหรอ
เออ มึงโชว์ความชั่วดิ
มาดิ
ยา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแต่แม่งตายไอ้เหี้ย
เอ้า
โดนยิงตายวะ
เอาตัว
เอ้ามันตายวะ ตายเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ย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 เจ็บอุ้ยกูจะตาย
เฮ้ยตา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 ยจะตายตายตาย
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจริง
แล้วกูเหลือครึ่งหลอด
หลบหลบ
เฮ้ยมันตายเหรอ
ไอ้กายไอ้กายไอ้กาย
เอากูโดน
ซึ่งจอมันจะโชว์ให้เราเห็นถึงผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดที่เหลือรอดกลับมาได้ ซึ่ง Front Man มันก็มาบ่นว่ายินดีต้อนรับกลับนะสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่เหลือ เกมที่1มาได้จบลงไปแล้ว เนื่องจากการตกรอบล่าสุดทำให้เงินรางวัลถูกเพิ่มขึ้น หลายคนรอดมาได้ แต่หลายคนก็ไม่ ซึ่งตอนนี้เงินรางวัลรวมอยู่ที่ 41 ล้าน โดยจะเพิ่มอีก 4.56 ล้านทุกครั้งที่มีผู้เล่นโดนกำจัด โอเคครับพี่ ไปลุยกันต่อ
เอ้ยกูถ่ายกูได้ถ่ายไว้กูได้ถ่ายเอาไอ้เหี้ยแล้วกูถ่ายรูปอยู่ฮัลโหล
ผัก ถ่ายแบบบลูทูธเหรอ
เอ้าโอ้ยแม่งดูเรียวเรียว
กรุณามองกล้องที่อยู่ตรงหน้าด้วยค่ะ
ถ่ายรูปนะยิ้มหน่อย
อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ้ย
กูผลักไอ้พวก
เกมต่อมาน่าจะเป็นเกม Dalgona Candy Game ที่ให้เราใช้เข็มแกะสลักน้ำตาลในรูปทรงต่างๆออกมาให้ได้
กูจะหลุดอีกไหมกูหลุดด่านนี้แหละ
โอ้ย
ไอ้ไก่ตอนนี้
กูหลุดด่านเนี้ยกูแตะแกะเสร็จปุ๊บกูคลิกอะหลุดเลย
มาดูกันว่าเราจะได้อะไร
ใช่ครับ
สามเหลี่ยมอุ้ยไอ้ชิบกูได้โมนาลิซา
โอ้อะ
กูได้วงกลม
กูได้รูปคนกูได้รูปคน
กูได้โมนาลิซาอะไรมึงดูกูดิอะไรเนี่ยกูโมนาลิซาฮัลโหล
เอลได้แจ็
โมนา
กูได้รูปคน
คพอตเหรอ
ลิซา
มึงเห็นป่ะไอ้โฟกเอโคเอโคอ่ะ
โมนาลิซา
เอาแล้วกูแกะไงเราโอ้โห
ไม่รู้ก็จิ้มจิ้มไปเลยเฮีย
กูเสร็จละกูเป็นวงกลมง่ายจัด
โมนาลิซาเหมือนกัน
มันมีเวลาปะเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ยดูไอ้โอ๊ตเรื่องเล่าอะวันเป็นไงตัวอะไรวะเนี่ย เอลเมมจัดเลย
ไอ้เฮียมันทุกคนมันเป็นกำลังใจให้มึงอยู่อะ
เออทุกคนมายืนมุงมึงอะ
กูยิ้มเป็นกีฮุนเลยตอนแรกกูยิ้มอยู่กูหุบยิ้มเลยสัตว์เอ้ย โอ้กูผ่าน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยรับอาหารรับอาหาร
ยากอยู่แล้วดิอันนั้นแหละ
กูเอาอาหารดีกว่า
อาหารสองอย่างเนี่ยมันจะให้อาวุธที่ต่างกันนะ
เอายังไงอะ
ด้านขวามาอะไรอ่ะมันซ่อมเหรอ
อันด้านซ้ายเราจะได้ขวดเป็นอาวุธด้านขวาจะได้ซ่อมเป็นอาวุธ เฮ้ยกูได้ตัวกูแบบดูดเข้าไปเลย
เออตัวแม่งดูดไปเลย
แล้วคืนนี้มันจะทำอะไรกันอ่ะมันจะเปิดให้นี่เหรอแทงกันแล้วเหรอ
คิมบับ แทงกัน แทงกันยับยับกูได้คิมบับเดี๋ยวกูมาแคะเล่นนะดู
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนะ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะนี่แล้วมันจะนี่แล้ว
หมอกลง กูได้ซ่อมมาละ
แทงแม่งดิแทงแม่งดิแทงไอ้ตัวเนี้ยแทงไอ้ตัวเนี้ย
อยู่ตรงไหนอะ
ตัวไหนตัวไหนแม่ง FiveM แทงอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยเราวิ่ง
เออ
เอ้ย
หนีก่อน
ระบบเพลง
เอ้ยกูโดนกูโดนกูโดนเขากู
เฮ้ยเฮ้ยไกลโดนไกลโดน
ไอ้ไก่จะ
เขาลุม
ช่วยไกลช่วยไกล
ตาย
ช่วยไกลช่วยไกล
โอ้ยเชี่ยกูโดนชิบหายแล้วกู
ช่วยไกลไม่ผมแทงกู
เฮ้ยช่ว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 ย
แทงยากเหรอ
ผมแม่งมองยากจังวะ
อย่าแทงกันเองนะเว้ยอย่าแทงกันเอง
เราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันเราอยู่ด้วยกันเราปลอดภัยเราอยู่ด้วยกันเราปลอดภัยน้อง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 กลับมาก่อนกลับมาก่อน
กูเห็นแต่หัวตัวเองเป็นหมา
เฮ้ยไอ้เนี่ย
ไอ้นี่หลุดเดียวหลุดเดียว
เฮ้ยใคร
ตายแล้วไอ้เชี่ยนี่
หลุดเดียวหลุดเดียวเอาทีละคนทีละคน
จ้วง
เออตายตาย
เฮ้ยไม่ตายแล้วไม่ตายแล้วเอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย FiveM
เฮ้ย
อตายแม่งดีเฮียเอ้าเฮ้ยไม่เห็นตายเลยเฮ้ย
โดนกู
แต่คนนี้เลยหนึ่ง
เอาละมาไอ้แซดอะแซดอะ
อุ้ยแทงโหตัวมันพุ่งไกลอ่ะ
ต้องการดีๆอ่ะ
นี่ไงล่วง
เฮีย
โอ้โหนี่กูไอ้สัส
โอ้ยเหี้ย
มันจะแทงกูเลยสัส
กูยังหัวดำเทสดีดิเหี้ย
มันจะตายแล้ว อุ้ย กูจ้วงวินาทีสุดท้ายไม่ทัน
ไม่ทันว่ะได้แค่นั้นว่ะน้องเราเฮ้ย
โอ้ยไปกิน
เราเข้าห้องน้ำได้เหรอเข้าไปทำไมอ่ะอ๋อมันเข้ามาแอบไปเชี่ย
ให้ไปบวกกันในนั้นไงตอนแรก
เป็นห้องลับเหรอ
ก็เหมือนในเรื่องที่มันในนี่ไง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ไป
ผมและเพื่อนๆได้มุ่งหน้าไปยังสถานที่เล่นเกมอันใหม่ ซึ่งเกมต่อไปมันคือเกมชักเขยอร์ไม่เว้ยมันคือเกมของ Dead by Player
ไม่ใช่กู
ในพวกเกียร์นี่แหละ
หน้าถลายเลย
ชิบหายแล้วแล้วโดดเชือกด้วยประเด็น
เอ้ย ทำไมกูโดนผลักบ่อยยัง
อุ้ย
แล้วโดดเชือกด้วย
เฮีย
โดนเชือกเหรอ
ไอ้ยี่โฟอยู่กับกูไอ้
ดึง
อยู่
บอลอยู่ข้าง
เชือก
กับไอโอ๊ต
ชักเขยอร์
ไอ้กายอ่ะ
ๆแย่แล้วพวกมึง
เฮ้ยทีมเดียวกันหมดนี่
กูอยู่ไหน
ทีมเดียวกันหมดเหรอ
<laughs> แย่แล้วพวกมึง
เอ้าคนละฝั่ง
เอ้า
อยู่คนละฝั่ง
เรา2-2นี่
กด spacebar ไอ้กาย spacebar ตรงสีแดง
อ๋อกูยังเป็นกลุ่มที่ยังไม่ได้เล่น
อืม
กูเป็นกลุ่มหลัง
โอ้
เฮ้ยสีแดงขึ้นมาเยอะ 80แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันดึงมันพืดๆเลยวะใครไอโอ๊ตโชว์เหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยสีฟ้าแพ้
เรียบร้อยกูล่วงแล้ว
อ้าว
แพ้เลยไอ้เหี้ยกูกดคนเดียวอะตอนนี้คือ <laughs> กูกดอยู่คนเดียวกูตีปังอยู่คนเดียวอะ
เอ๊ะทีมกูมันไม่มัน error กันบ่อยมากอะ
เฮ้ยมีโอคารุนอยู่ข้างหลังไหมเนาะมันสปริงขาเปล่า
บอลแตก ช่วยด้วย
พลัง Robux
ใช้พลัง Robux เหรอ
ใช่เหรอใช่ป่ะหรือเปล่าใช่ป่ะ
กูมาละ
<laughs> ไม่ได้วะดูไม่ได้หรอเราต้องรอเอา
ปัง
ผลักพี่ทำไมเนี่ย
ปัง
อ่า
โหทีมกูชนะอย่างง่ายเลยอะไรวะ
อ่า
หลังจากนี้ผมก็ได้เดินทางไปที่สถานที่เกมต่อไปนะครับมันคือเกมที่มีชื่อว่าสะพานกระจกยาตะ Glass Bridge กูไม่รู้นะจากประสบการณ์ที่กูเล่นมา2ตามันจะมีใครสักคนเนี่ยที่มันรู้อ่ะ
มันจะมีคนเป็นกลาส
มันรู้เลยเหรอ
คนที่แบบว่า
แบบคนมองกระจกอะ
มันเป็นเกมที่แม้จะมีที่ยืนเพียงพอให้รับน้ำหนักของคุณได้แต่ถ้าก้าวพลาดเพียงนิดเดียวคุณก็จะหล่นลงไปเลยนะแต่เรื่องอะไรอย่างนั้นมันไม่สำคัญหรอกสำหรับรอบนี้
เอาไอบอลมาไงเว้ยบอลมา
นี่ไงใช้ 600
เอ้าอะไรวะว่า
ไง
เอ้ย
ไงอะ
มึงซื้อไปอ่ะอ้าวเฮ้ย
เฮ้ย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 ตาม
อะ
เฮ้ย
ตาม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 
เอ้า
เอาทำไมตรงนั้นอ่ะ
ตามตาม เฮ้ยทำไมตรงเดี่ยวอย่างเงี้ย
What the
เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยอ้าว what
เกิดอะไรขึ้น
มันมีงี้ด้วยเหรอ
เอ้า
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงโดดมาได้แบบทางเดียวเลยโดยไม่ร่วงถ้าใครรู้เนี่ยก็บอกผมทีนะผมไม่รู้จริงๆว่ะ
ฟอนต์แมนมันให้กูเล่นอีกรอบอ่ะ
ไอ้เล่นเฮียอะไรมึงเติม Roblox ไอ้สัส
<laughs>
มึงควักกระเป๋าให้มันดิ
214 ล้านวางอยู่ตรงหน้าคุณมันมากพอที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ผู้เข้าแข่งขันจำนวนมากต้องถูกคัดออกเพื่อรางวัลก้อนนี้คุณจะเล่นต่อหรือยุติการเล่น
อันนี้หิวเหรอ่ะ
เราจะทำการโหวตกันนะครับว่าเราจะกลับบ้านด้วยเงิน200
ไปเล่นดิ เล่นดิวะ
ล้านกับ
เฮ้ยใครไม่เล่นอ่ะน้อง
Keep playing
200เองมันไม่พอยาจกพี่หรอกเว้ยกดไปเลยกดเล่นไปเลย
มีคนเล่นต่อ6คน
เล่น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 เราต้องเล่นต่อเราต้องเล่นต่อเอาเงินรางวัลดิ
เราต้องสุดนะเราต้องตายกันให้สุดๆ
โอ้ย
ประชาธิปไตย
พอใจที่ปัด
เติมเพิ่มก่อนเติมเพิ่มก่อนเผื่อตาย
ไป
ประชาธิปไตย เบ๋ เบ๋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 เฮ้ยไอ้เหี้ยวี
let's go let's go
มันดูแหลกๆวะ
พีมันผลักกู
ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปใครตายจะตกรอบถาวรไม่มีการคืนชีพในครั้งที่ 2 อีกแล้ว
ไหนมีคน VP เป็น VP ด้วยเหรอ
ระวัง
<laughs>
เดินทางไปยังลิฟต์เพื่อเข้าสู่รอบสุดท้าย
ต้องวิ่งไปนะ โอ้ยขี้เกียจ วิ่งเลย
Final Game เหรอ
เราต้องไปเป็น
นี่คือเกมที่ชื่อว่า Mingle คุณต้องเข้าไปในห้องโดยมีจำนวนผู้เล่นพอดีเป๊ะตามที่กำหนดไม่
ใครอะ ใครอะไอบอล
สมมติถ้าเกิดมันมีสี่ใช่ไหมเราต้องไปอยู่ด้วยกันสี่คนแต่ถ้ามันมีสั
มากกว่าไม่น้อยกว่าถ้าไม่สามารถเข้าไปในห้องที่มีจำนวนผู้เล่นตามนั้นได้คุณจะถูกกำจัด
กสองอะไรมึงต้องไปเป็นคู่
อืม
เฮ้ยตัว ต้องอยู่ไหนกันอะ
มันไม่ให้เดินด้วยเหรอ
แต่มันจะมีคนที่เข้าเกินนะเอ้ยคนที่เข้าเกินมันต้องหักคอมันด้วย
กูไป เออกูไปกับไอ้บอลนะกูไปกับไอ้บอลนะกูไปกับไอ้บอลนะมึงก็ไปกับไอ้ฟุก
มันจะมีปุ่ม
อืม
เฮ้ยมึงเห็นอะไรที่
ถ้าสมมติมัน สามไอ้บอลไป
3
ส้มส้มส้มปะส้ม
เข้าไปเลย
เฮ้ยเยอะเกินละ
เอ้า
เอาโห
ไอ้บอลฆ่
ฆ่าละคนดิ
ไอ้กายมาห้องนี้
า
เฮ้ยเฮ้ยกูโดนบีบคอ
ไอ้กายเดินมาห้องนี้แล้ว
เฮ้ยไอ้ไกด์พี่ดิ
เอ้าฆ่าไอ้โอ๊ตไม่ใช่นี่ปล่อยปล่อยปล่อย
ปิดประตูเลย
ปล่อยกู
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ไม่ต้องกด
เออปล่อย
กูกำลังจะออก
ไม่ต้องกด
ไงวะ
แม่งโดนล็อก
ไม่ต้องกด
มึงเห็นปุ่มที่เขียนว่า power hold ปะถ้ามึงไป
กูโดนล็อกข้างนอก
เอาเหี้ยนี่ดิ
กดที่ใครอ่ะมันจะหักคอคนนั้น
หมดพวกกูตาย
นี่ฉันอยู่กับดีเซติคอนอะ
ไม่มันยืดเวลาไปได้มึงต้อง
เออ
เอ
หักคอมันให้ได้
อ กูแตก
หักไปแล้วคนหนึ่งอะดิ
อ้าว
พลังเกิดใหม่
พลังเกินใหม่มาอีกแล้วเหรอ
เกิดไปได้แล้วยุคกูแตก
เกิดอีกเหรอ
มันไม่ให้เกิดแล้วมันได้เกิดรอบเดียวโกงเกิน
ไอ้กายโยกูโอ้โหสี่ เร็วเร็วเร็ว
โอ้โหสี่คนเนี่ย
โคตรเยอะเลยแค่
<laughs> อันดัวแม่งเลยเนี่ย
สวยละเปลี่ยนห้องไหม
ไอ้การดีพอมัน
เปลี่ยนห้องไหม
อ้าวกูฆ่าใครไปอ่ะอ๋อยังไม่ตายก็มีสี่คนไหมเหรอ
เฮ้ย
ต้องเปลี่ยนห้องเหรอ
หนีมาห้องนี้ ปิดประตูอีก
อ้าว
มึงเยอะเกิน
เอามีห้าเลยข้างใน <laughs>
4 วิ
ไอ้พวกตาย
3 2
ไอ้เหี้ยกูตาย
เฮ้ยพวกทุบห้องไอ้เหี้ย
<laughs>
ในวินาทีนี้ผมได้คิดว่าผมได้ตายจากไปแล้วแต่มันกลับเป็นทางเลือกที่ทำให้ผมมีชีวิตรอดต่อไปซะงั้นมันรอดได้ยังไงวะสถานการณ์แบบเนี้ย
จุก
กูหลบ
เฮ้ยมัน
กูสามารถรอดจากการจุกได้ปะ
เฮ้ยได้รอด
ไอ้โฟกรอดเหรอ
ตาย
ว่ะไอ้โฟกรอดไอ้โฟกรอดเหรอ ไอ้โฟกรอดเหรอ
มันใช่เหรอ
เอางี้เราก็อยู่ข้างนอกก็ได้ดิ
อ้าว
<laughs> อะไรอ่ะ
มึงเฮ้ยอะไรวะรอดได้ด้วยเหรอ What the fuck
ฮะ
อ้าวมันรอดได้จริงเหรอเนี่ย
ไม่แล้วกู
เนอะ
เคลื่อนย้ายกูมาไหนแล้วเนี่ย
มารอบ final ไง
เออ
เอ้า
semi-final อ่ะ
แล้วคนอื่นอ่ะเมื่อกี้ที่อยู่ในห้องอ่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยอะไรวะโคตรงงไอ้สัส
ตายหมดเลยในห้องอ่ะ
เอ้ย ตัว main
ไอ้มัน
เหลือมึงสองคนเหรอเนี่ย
character <laughs> กูพอต
<laughs>
มึงรอดได้ไงอะไอ้โฟก
โฮไง กูพลังพอตโฮไง เกมสุดท้าย Squid Game นี่คือรอบสุดท้ายโอกาสเดียวที่จะมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นที่รอดออกไปได้ ถ้าเดินออกจากสนามหรือถูกโยนออกไปจะเจ็บตัวแน่นอน ขออนุญาตเมมนะฮะ It was fun กูต่อยกับ Transformer
กูว่าเผาไปแทงมันดิ
ไอ้ยี่ต่อยเหล็ก
ปังกาดละ
ไปดิ ไปพวกลุย
เมื่อวานฝึกไปท่านกาวไอ
อุ้ย
อุ้ยไอ้โฟก
โอ๊ตมาไม่เหรอ
โอ้โหย
มาไปตั้งกาว อุ้ยไอ้โอนน่าจะชอบ
บันทึกกาวบันทึกกาวไอ้พวกบันทึกกาวสเต็ปบันทึกกาว
เฮ้ยมันโฉบอ่ะมันเป็นตัวหลายๆ
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย
อุ้ยปิว
ยปิว
อุ้ย โอ้ย
โอ้โห
อุ้ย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 
สแมัช
ถ้าออกนอกเส้นมันไม่ตายเลยเหรอวะ
อุ้ย ไม่มันต้องฆ่าให้ตายเว้ย
อุ้ยอุ้ย
อ๋อแล้วมึงไอ้โฟกโดนสวน
เฮ้ยเรื่องมันน้อยกว่ามึงนะเอ้ยแต่มึงเริ่มเท่า
อุ้ย
อุ้ยโฟกโดนรัว
กันแล้ว
ไอ้โฟกอย่าลอก
โฟกถอยมาตั้งหลักถอยมาตั้งหลัก
ไอ้โฟกอย่าลอก
ปึ๊บ
อุ้ยสวยสวย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยซ้ายขวา
อุ้ย
เหี้ย
โอ้
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันชาร์จกู
โหมันโฉบมันโฉบ
มันมีปีกอะอุ้ย
อุ้ย
ยาวจัด
เหี้ยเอาดิเอาดิ
อุ้ย
เอ้ย
เออ
อุ้ยอะไรวะ
เฮียแม่ง main character ไอ้สัตว์ โฉบดิโฉบเอ้ยมันโฉบอย่างนั้น
อุ้ย
เอ้าเห็นเลย
ยังไง
กูต่อยกูต่อย
มันจะตายแล้วพวก
อืม
อุ้ย
อุ้ยถอยนิดนึง
อุ้ยตายแล้วหมัดเดียวหมัดเดียวหมัดเดียวพวกหมัดเดียววันพันวันพัน
หมัดเดียวต้องชาร์จ อุ้ย ผมขอชาร์จ
วันพันวันพันวันพันดิวันพันดิ
ตาย
เอาตาย
ตาย
และในที่สุดผมในฐานะผู้เล่น 065 ก็สามารถเอาชนะเกมทั้งหมดนี้ได้ ทั้งหมดนี้มันเป็นการแข่งขันที่ยาวนานมากประมาณ 30 นาทีอะหลังจากนั้นฟอนต์แมนและพวกผู้คุมต่างๆก็ได้ดึงตัวผมออกมา ผมได้กลับมาใช้ชีวิตปกติอีกครั้งบอกเลยรอบนี้แม่งโคตรอิ่ม เอาไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย